I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อแชร์นะครับว่าซาลาห์รับเละกับลิเวอร์พูลวีคละ1ล้านปอนด์เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่รีบร้อนไปโกยเงินในซาอุว่าเป็นเพราะลำพังณตอนนี้ซาลาห์ก็รับเงินกับลิเวอร์พูลในเรท1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่แล้ว ซึ่งเกียรติเปิดเผยนะครับอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับไม่รีบร้อนทิ้งลิเวอร์พูลไปโกยเงินในโปรลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์ว่าเป็นเพราะลำพังณตอนนี้ซาลาห์ก็รับเงินกับลิเวอร์พูลในเรท1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่แล้ว นับรวมทั้งค่าจ้างเพียวๆและรายได้ต่างๆจากโบนัสหลายรอบนะฮะ ยอดดาวยิงทีมชาติอียิปต์ถูกตามตื้อจากอัลอิติฮัดอย่างจริงจังโดยมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอสถิติโลกที่150 ถึง 200 ล้านปอนด์มาแล้วแต่ทีมหงส์แดงยังใจแข็งนะครับบอกปัดทุกข้อเสนอไป โดยต้องการที่ให้ซาลาห์อยู่เป็นแกนหลักเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในทุกรายการต่อไป ในข้อเสนอจากอัลอิติฮัดนั้นนะครับยังมีกระแสข่าวที่ว่าพร้อมจ่ายเงินให้กับซาลาห์ถึงหลักปีละ100ล้านปอนด์ เมื่อพวกเขาต้องการให้อดีตแข้งโรม่าเข้ามาเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ประจำลีกและประสานงานล่าตะข่ายร่วมกับคาริมเบนซิม่าที่ได้มาจากเรอัลมาดริด ล่าสุดนะครับเดอะการ์เดียนระบุว่าอันที่จริงซาลาห์ก็รับเงินกับลิเวอร์พูลในหลัก1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่แล้วโดยไม่ต้องพึ่งเงินจากโปรลีกซาอุดิอาระเบียแต่อย่างใดโดยรายงานเปิดเผยและอ้างอิงข้อมูลของรามีอัตบัสอิซาและฝ่ายกฎหมายและที่ปรึกษาเอเจนต์ส่วนตัวของซาลาห์เปิดเผยเอาไว้กับทางด้านของ Harvard Business School ว่าพวกเขามีรายได้เข้ากระเป๋าแตะหลักถึง1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์รายได้หลักมาจากการบวกกันของเงินค่าจ้าง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้กับดาวยิงทีมชาติอียิปต์ภายหลังการตัดสินใจใหม่เมื่อปีที่แล้ว กับเงินจากสปอนเซอร์เจ้าต่างๆพร้อมโบนัส รายได้สัปดาห์ละ1ล้านปอนด์ยังหมายถึงเงินที่เข้ากระเป๋าดาวเตะในวัย31 ปีในหลักประมาณ50ล้านปอนด์ต่อปีแม้ในตัวเลขเหล่านี้จะยังไม่ได้ผ่านการหักภาษีก็ตามสำหรับซาลาห์ยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2005 และในขณะที่มีการคาดหมายกันว่าอัลอิติฮัดจะเปิดฉากทาบทามอีกครั้งในตลาดรอบหน้าในเดือนมกราคมปี 2024 แต่ก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบอกปัดไปอยู่เช่นเดิม อาลิสัน เบเกอร์ทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกหลังลิเวอร์พูลพ่ายสเปอร์แม้ว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมสเปอร์อย่างน่าเสียดายแต่อาลิสัน เบเกอร์นายทวารมือหนึ่งของทีมก็ยังคงสามารถทำลายสถิติการเซฟของตัวเองลงได้ไปเป็นที่โหล่แล้ว อลิชอนเบเกอร์ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลได้ทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกอีกครั้งแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยให้ลิเวอร์พูลรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดได้หงแดงบุกไปโดนท็อตแนมสเปอร์เฉือนชนะ 2-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการทำเข้าประตูตัวเองของโจเอลมาเตปขณะที่พวกเขาเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 9 คนซึ่งนับเป็นการแพ้ครั้งแรกในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามแม้จะไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยแต่ก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างโดยอาริชอนเบเกอร์นายทวันมือหนึ่งสามารถทำลายสถิติการเซฟต่อเกมลงได้ซึ่งเจ้าตัวก็ทำไปทั้งหมด 8 ครั้งซึ่งกลายเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกไปด้วยโดยสถิติเดิมนั้นเกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนและบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 2-1 เมื่อเดือนก่อนนะครับโดยครั้งนั้นอาลีสามารถเซฟได้ทั้งเกมนะฮะ 7 ครั้งด้วยกันครับโอ้โหคิดภาพไม่ออกเลยนะครับถ้าหากไม่มีอาริซงเบเกอร์เนี่ยจะโดนอีกกี่ลูกกันแน่ ใครหนักเช็คเลยโปรแกรม 6 นัดต่อไปแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลโปรแกรม 4 ทีมหัวตารางเปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก 6 นัดต่อไปของทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลของเรา 4 ทีมนำหัวตารางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาล 2023-2024 ฟาดแข่งไปแล้วกัน 7 นัดและการลุ้นแชมป์ก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับความพ่ายแพ้นัดแรกของซีซั่นไปแล้วหลังออกไปพ่ายวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ 1-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้านะครับยังคงนำเป็นจ่าฝูงมี 18 แต้มแต่โดนท็อตแนมสเปอร์และอาร์เซนอลไล่จี้มาเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นแล้วขณะที่ลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่ 4 มีอยู่ 16 แต้มเดี๋ยวทราบโปรแกรมเกมลีก 6 นัดต่อไปของทั้งสองทีมมีดังนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่โปรแกรมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 มี 18 แต้มวันที่ 8 ตุลาคมนะครับพบกับอาร์เซนอลโดยจะออกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมวันที่ 21 ตุลาคมพบกับไบรตันโดยจะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมในบ้านของตัวเองวันที่ 29 ตุลาคมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่ 4 พฤศจิกายนพบกับบอร์นมัธ โดยจะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมบ้านของตัวเองวันที่ 12 พฤศจิกายนพบกับเชลซีโดยจะออกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ และวันที่ 25 พฤศจิกายนพบกับลิเวอร์พูลโดยจะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมนะฮะ ต่อไปเป็นโปรแกรมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 มี 17 แต้ม วันที่ 7 ตุลาคมพบกับลูตันโดยจะไปเยือนวันที่ 23 ตุลาคมพบกับฟูลแลมโดยจะเล่นที่ฮอนเดมฮอตสเปอร์สเตเดียมบ้านของตัวเองวันที่ 27 ตุลาคมพบกับคริสตัลพาเลซโดยจะออกไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์ค วันที่ 6 พฤศจิกายนพบกับเชลซีโดยจะเล่นที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมบ้านของตัวเองวันที่ 11 พฤศจิกายนพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันโดยจะออกไปเยือนมิลเลนเนียมกราวด์สเตเดียมรังของวูล์ฟแฮมป์ตันวันที่ 25 พฤศจิกายนพบกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าโดยจะลงเล่นในบ้านในรังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ต่อไปเป็นโปรแกรมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 มี 17 แต้ม วันที่ 8 ตุลาคมพบกับแมนเชสเตอร์โดยจะเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมในบ้านของตัวเอง วันที่ 28 ตุลาคมพบกับเชลซี โดยจะออกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ วันที่ 28 ตุลาคมพบเชฟยูไนเต็ดโดยจะลงเล่นในบ้านที่เอมิเรตส์สเตเดียม วันที่ 4 พฤศจิกายนพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยจะออกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คบ้านของนิวคาสเซิลวันที่ 11 พฤศจิกายนพบกับเบอร์ลี่โดยจะเล่นในบ้านตัวเองที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมและวันที่ 25 พฤศจิกายนพบกับเบรนท์ฟอร์ดโดยจะออกไปเยือนไวท์เทอริตี้สเตเดียมบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ ต่อมาเรามาดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลของเราตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 มี 16 แต้ม วันที่ 8 ตุลาคมพบกับไบรตันจะออกไปเยือนรังของไบรตัน วันที่ 21 ตุลาคมพบกับเอเวอร์ตันโดยจะออกไปเยือนในถิ่นกูดิสันพาร์ค บ้านของเอเวอร์ตันวันที่ 29 ตุลาคมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยจะลงเล่นในรังของตัวเองที่แอนฟิลด์วันที่ 5 พฤศจิกายนพบกับลูตันทาวน์โดยจะออกไปเยือนวันที่ 12 พฤศจิกายนพบกับเบรนท์ฟอร์ดโดยจะเล่นที่บ้านของตัวเองในรังแอนฟิลด์ และวันที่ 25 พฤศจิกายนพบกับแมนซิตี้โดยจะออกไปเยือนแมนซิตี้ที่รังเอติฮัดสเตเดียม นี่คือ 6 นัดต่อไปของกลุ่มหัวตารางนะครับ ชักเริ่มเห็นด้วยกับแนวคิดนี้แล้วเลยสิโบชาเตอร์ได้ออกมากล่าวว่าในเมื่อมีการตัดสินที่ผิดพลาดมากมายเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอในเวลานี้ FA ควรที่จะทำการพิจารณาในการมองหาผู้ตัดสินจากต่างประเทศเพื่อทำการตัดสินในศึกพรีเมียร์ลีกของพวกเขาเพราะมันชัดเจนแล้วว่ามาตรฐานของเจ้าหน้าที่หรือกรรมการในอังกฤษนั้นไม่ดีพอไม่ได้มาตรฐานแม้ว่าพวกเขาจะมีเทคโนโลยีเพื่อความฉลาดเข้ามามีส่วนช่วยในการตัดสินใจของพวกเขาแต่ก็อย่างที่เห็นมันมักจะมีการตัดสินที่ผิดพลาดอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ